ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนโค้ด แต่เป็นคนที่ชอบดูอ่ะ ชอบ research หรือว่าชอบสังเกตการณ์ต่างๆ พวกเนี้ย สายอาชีพที่น่าสนใจก็คือคนที่ทำงานเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer หรือว่านักออกแบบ อาจารย์เรียกเป็นนักออกแบบประสบการณ์และส่วนติดต่อผู้ใช้นะครับ ก็คือเป็นคนที่นักออกแบบเนาะเขาเรียก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เข้าไป search google dot com เนี้ย ก็จะมีอาชีพเนี้ยเยอะมากสำหรับคนที่แบบเรียนคอมมา แต่ว่าไม่ชอบเขียนโค้ดเนาะแต่เป็นนักออกแบบชอบออกแบบจะออกแบบพวกหน้าตา interface เหล่านี้ครับ ว่าจะจัดวาง wireframe เนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บ เป็นโปรแกรม พี ซี หรือเป็น mobile application แล้วออกแบบ wireframe เป็น interface ต่างๆ มันจะเป็นในเชิงของคอมพิวเตอร์ไม่เรียกนะ graphic designer มากกว่านะครับ เป็น graphic design นะ graphic designer นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีการวิจัยอะครับ อาร์ แอนด์ ดี เนาะ research ความพึงพอใจของลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งเวลาเราออกแบบตัว wireframe ต่างๆอะเราต้องไปเก็บแบบสอบถาม หรือต้องสร้าง prototype อะไปให้ลูกค้าลองใช้จริงๆ ว่าถ้าเขาเลื่อนจอแบบนี้กดเล่นแบบนี้แล้วมันดีไม่ดี คนที่แบบหน้าที่เป็น ยู เอ็กซ์ Designer อะเขาจะรับ feedback ลูกค้า หรือ end user ที่เล่นจริงๆเนาะมาปรับและสร้าง ยู ไอ เปลี่ยน interface ใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ ผลลัพธ์ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่วิจัยผู้ใช้ แล้วก็วิเคราะห์กระบวนการทำงานสร้างเป็น wireframe เกิดขึ้นมา อันเนี้ยสายทางด้านที่เป็นของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer สำคัญเลยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้สำคัญเนาะ แต่ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ได้เพ้อฝันเนาะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มีงานวิจัย หรือว่ามีการ survey รองรับว่าได้ไปลอง test จริงกับ User แล้ว ถึงจะสามารถเอามาใช้ในการออกแบบตัว ยู ไอ ได้ต่อ หน้าที่ของ ยู เอ็กซ์ อ่ะก็คือเป็นคนที่ research สิ่งเหล่านั้นนะครับ แล้วก็สร้างอาจจะใช้เป็นเทคนิคเนาะหรือว่าจะแก้ไขปัญหาให้ตรงกับ User หรือลูกผู้ใช้มากที่สุด โดยส่วนใหญ่ก็ใช้กระบวนการพวก Design Thinking อะครับ เข้ามาช่วยบริหาร ถ้า ยู ไอ ก็คือใช้ทางด้านของความสามารถทักษะทางด้านของ graphic design เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งโปรแกรมอันนี้จะไม่ต้องเขียนเป็นภาษาเนาะ เพราะอาจารย์บอกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ใช้เครื่องมือง่ายๆเลย เครื่องมือในการออกแบบ interface wireframe ต่างๆอะในวงการส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งเป็น Adobe เอ็กซ์ ดี นะ Adobe เอ็กซ์ ดี เป็น Figma นะครับเป็น Envision Studio เป็น Sketch Photo dot io search Google แล้วพิมพ์ได้เลยเนาะ หรือว่า Azure เนี่ยก็คือได้เช่นเดียวกันหรือแบรนด์อื่นๆ พวกเนี้ยก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบงานดีไซน์ จากการ research พฤติกรรมของประสบการณ์ผู้ใช้มาแล้วเนี่ย ก็มาออกแบบหน้าตา user interface ในการใช้งานกราฟิก เราก็ลองจินตนาการดูว่าอาชีพนี้เหมาะกับเราไหม ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเขียน programming ไม่ชอบเขียนโค้ด แต่เป็นเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในการอยากจะ design interface ให้ลูกค้าหรือ User มาสไลด์แอปพลิเคชันของเรา โดยท่าทางต่างๆอะไรเงี้ย และ User Friendly และทำให้ดึงดูดสำคัญคือเหมือนเกมเกมหนึ่งอะเวลาเราเล่นเกมทำไมเราถึงติดเกม เพราะว่าคนที่เป็น game developer เนาะเขาก็จะมี UX UI Designer อะที่จะออกแบบไงก็ได้ให้นักจิตวิทยา นักเล่นเกม นักพัฒนาสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะในหลายวงการนะครับ มา research เนาะแล้วก็ทำไงได้ให้ให้คนเล่นเกมแล้วไม่ออกไปไหนอะถ้ายกตัวอย่างแบบ อาร์ โอ วี เนี่ยกว่าจะจบตาหนึ่งก็นานเนาะยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี้ยกว่าจะเล่นจบ เพราะว่ามันเป็นออนไลน์แล้วมีเพื่อนอยู่ด้วยไง ถ้าเราออกไปเพื่อนก็ด่าเราไง เข้าใจใช่ปะเพราะทำให้ทีมแพ้มันก็ออกไม่ได้ไง และต้องแบบชาร์จแบตเต็มให้มันแบตไม่หมดเนี่ย เพราะออกกลางคันก็ไม่ได้หรือเน็ตต้องแรงหน่อยเพื่อว่าจะให้พาทีมไปชนะได้พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นจิตวิทยาที่เขาดีไซน์ไว้หรือมีการแชท มีการสามารถโต้ตอบพูดคุยกันได้ก็เป็นโซเชียลมีเดียทางด้านเกม แบบนี้ครับเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีโปรแกรมสภาพเราแบบ Discord เนี่ยเข้ามาช่วยในการสนับสนุนในการเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีธีมต่างๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสายของคนที่เป็นดีไซเนอร์เนาะทางด้านของ UX UI Designer อาจารย์ก็จะมาอยู่ในส่วนของธีมหมวดของ Developer นะครับ ส่วนที่